สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับเนาะก็มีเรื่องดีๆ อยากจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีแข่งบาสเกตบอลนะครับ Top Four นะครับมหาวิทยาลัยชั้นนำที่เป็นสี่อันดับนะครับ ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ ผมเป็นคนจัดแข่งเนาะก็จะยุ่งๆหน่อย ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังนะครับ ในเรื่องที่บังเอิญมีคนไข้มา consult นะครับ แล้วก็เขาเห็นเคสตัวอย่างของผมนะครับก็เลยมาเจอกันนะครับ ก็ขออนุญาตคนไข้แล้ว ขอเอารูปมาลงแล้วนะครับเนาะประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ คือฉีดคางมาแล้วติดเชื้อทำไงดีนะครับเนาะก็คือ dermal filler infection นะครับ เราไปดูกันในรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้นะครับให้กับ DRK Channel ของพวกเรานะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับ member ก็ สองสามหมื่นคนแล้วนะครับเนาะก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็หลายๆรายที่มาเยี่ยมผมในช่วงนี้นะครับมาให้ผมตรวจในช่วงนี้นะครับ ก็เห็นเคสที่ผมทำไว้ใน YouTube ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเคสที่แก้ไขยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ ง่ายๆไม่ค่อยมานะครับเนาะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เจอแต่เคสยากๆเนาะแต่ก็ด้วยความยินดีนะครับอ่ะมาดูก่อน Dermal Filler Infection Rate ก็คืออัตราการติดเชื้อของการฉีด Filler บริเวณคางอย่างเดียวเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคราวที่แล้วผมเคยพูดเรื่องนมไปนะครับฉีด Filler ที่นมเนี่ยโอกาสติดเชื้อจะสูงกว่านี้นะครับคือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือร้อยสิบรายเดินเข้ามาฉีดเนี่ยหนึ่งรายติดเชื้อนะครับคำถามคือทำไม Filler ฉีดโอ้มันติดเชื้อเยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะใช้ syringe เยอะนะครับเนาะโอกาสปนเปื้อนก็จะเยอะตาม แต่ถ้าเป็นของ dermal filler ที่ฉีดคางเล็กๆ จุดเดียวนะครับก็คือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเซซว่าห้าร้อยรายติดเชื้อสักรายหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เยอะ แต่ถ้าติดเชื้อแล้วก็เรื่องใหญ่นะครับคำถามคือส่วนใหญ่ติดเชื้อเพราะอะไรนะครับก็ผมฟันธงเลยนะครับว่าเทคนิคมันไม่ถูกต้อง เช่น การเตรียมความสะอาดบริเวณนี้ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่สะอาดนะครับ เตรียมตรงนี้เช่น การฟอกทำความสะอาด การเพ้นยาฆ่าเชื้อการมันต้องทำเหมือนในห้องผ่าตัดเล็กครับเนาะต้องปูผ้าฆ่าเชื้อ คุณหมอต้องใส่ถุงมือ อยู่ในห้องผ่าตัดที่เอ่อเขาเรียก aseptic นะครับหรือ airflow ที่ดีนะครับเนาะแล้วก็มีมาตรฐานในการควบคุมความสะอาดเป็นอย่างดีเพราะถ้าติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยนะครับแต่ติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับเนาะการรักษาก็ค่อนข้างนานนะครับเนาะในรายที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อแบบกินยาแก้อักเสบหายนะครับพวกนี้ไม่ใช่แบบนี้นะครับเนาะหนักกว่านี้เยอะอันนี้ติดเชื้อแบบนี้เนาะกินยาแก้อักเสบนะครับดูแลสักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็หายแล้ว แต่เคสที่มาเจอผมเนี่ยส่วนใหญ่อักเสบชั้นลึกนะครับเป็นฝีหนองนะครับแล้วก็ลุกลามลงคอนะครับพวกนี้มีความผิดรูปเยอะมากเลยนะครับอันนี้ขออนุญาตคนไข้แล้วนะครับเนาะก็คนไข้ก็ไปขูด Filler ออกนะครับไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับทั้งขูดทั้งตัดผิวหนังบริเวณคางออกนะครับไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับจะสังเกตให้เห็นอะไรนะครับเนาะผมให้คนไข้แบะปากแบบนี้ แต่แค่ทำได้แค่นี้เองนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดบริเวณเนี้ยเพื่อเลาะ Filler ออกและตัดเนื้อเนื้อตายออกเนี่ยนะครับเนาะมันไปกระทบกระเทือนกล้ามเนื้อสองมัดนะครับเนาะมีอะไรบ้าง mentalis mentalis คือกล้ามเนื้อตรงกลางนี้ตัว M เห็นไหมครับ สีม่วงๆกับมัดที่สองที่ไปโดนคือ depressor anguli oris คือตรงนี้ ด้านข้างนะครับเนาะด้วยนะไหมครับ ข้างขวาคนไข้จะโดนมากกว่าข้างซ้ายเห็นไหมครับ มันไม่สมมาตรโอเคไหมคำถามมันโดนได้ยังไงเวลามันผ่ามันผ่าบริเวณใต้คางนี้นะครับ มันก็ไปโดนที่เกาะของกล้ามเนื้อบริเวณนี้ด้วยนะครับ มันแค่แบะปากยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะไหมครับเนาะและเคสเนี่ยไปผ่าตัดมาครั้งสุดท้ายนี่ประมาณสักสามเดือนครับกับคุณหมอท่านท่านเดิม ตัดมาสามรอบแล้วนะครับ มาหาผมเพื่อที่ที่จะเสริมคาง ก็เลยบอกคนไข้ว่ามันเพิ่งสามเดือนเองรอไว้ก่อนนะครับดูเห็นไหมครับ แผลอยู่ตรงนี้ มันไม่สมบูรณ์และคางคนไข้ก็ถอย อันหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกตอนแรกนะครับ จริง ๆ คนไข้ริมฝีปากเขาปิดสนิทนะครับ แต่ว่าอันนี้ปิดสนิทเพราะคนไข้ฝืนไว้ ถ้าเขาปล่อยทางธรรมชาติเนี่ย มันจะแบะออกอย่างนี้ เพราะมันดึงลงด้านล่าง มันโดนดึงลงมาด้านล่างเยอะมากๆเลยนะครับงั้นเนี่ยถ้าเราจะแก้ไขเราคงจะต้องปล่อยแผลเป็นให้มันไม่ให้มันคลายตัวนะครับ ต้องเลื่อนคางมาด้านหน้า เลื่อนเนื้อทั้งหมดไปด้านหน้า งั้นแผลมันจะขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยมันยังทำไม่ได้เพราะเนื้อแถวเนี้ยแข็งเป็นแข็งเป็นไตหมดเลยนะครับ คงต้องรออีกประมาณสักอีกสามเดือน เดี๋ยวเราให้มันเลยหกเดือนหลังจากการผ่าตัดครั้งสุดท้ายไปก่อน ให้เนื้อมันนิ่มกว่านี้นะครับ แล้วเราค่อยว่ากันใหม่นะครับคำถามคือคนไข้มาได้ยังไงนะครับเนาะเราไปดู plan เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่านั้นให้ฟังนะครับ ไปดู plan ก่อน คือเคสนี้อาจจะต้องรอให้ได้สักหกเดือนก่อนนะครับ อันนี้มาสามเดือนจากที่อื่นมาแล้ว ขออีกสามเดือนแล้วเดี๋ยวมา follow up กัน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในรายการนี้นะครับ plan ที่จะทำต่อไปคือ release scar คือปล่อยแผลเป็นที่มันติดกับกระดูกติดกับอะไรออกให้หมดเลยนะครับเนาะ แล้วก็เลื่อนเนื้อเรียก mento cervical flap advancement มาด้านหน้า เลื่อนเนื้อมานะครับเนาะ แล้วก็อาจจะใส่ implant หรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าหลักๆ คือจะพยายามให้คนไข้หุบปากได้สนิทโดยไม่ตึงนะครับ ก็ได้บอกคนไข้ไว้ก่อนแล้วว่า implant เนี่ยชิ้นคางอาจจะใส่ได้หรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับเนาะ question mark ไว้ก่อนคำถามที่แจ้งเมื่อกี้นะครับว่าคนไข้มาเจอผมได้ยังไง ก็มีเคสเนี้ยนะครับเนาะมารักษากับผมนะ อย่างเงี้ยโหดกับของคนไข้รายเมื่อกี้เยอะมากเลยเห็นไหมครับ Filler อักเสบเน่าคางบุ๋มเห็นไหมฮะตัดแบบนี้เลยนะครับ ก็บอกคนไข้เลยว่าแก้ยากมากนะครับ ต้องให้เวลาผมหน่อยหนึ่งผมก็ต้องผ่าเข้าไป หรือแผลเป็นนะครับเนาะย้ายเนื้อเยื่อขยับนู่นนี่นั่นนะครับ หลายรอบเลยนะครับผ่าไม่ต่ำกว่าสองหรือสามครั้งผมจำไม่ได้แล้วนะครับเนาะเนี่ยจากคางแบบนี้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จบได้แบบนี้ ใช้เวลาประมาณปีกว่านะครับเกือบเกือบสองปี สิ่งที่ว่ายืนยันว่าคนไข้สวยขึ้นได้คืออะไรครับ นี่คือหลังผ่าตัดรอบสุดท้ายแผลหายเกือบหมดเลยนะครับ แผลคางดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเขาดีขึ้นแน่ๆคือคนไข้ถูกขอแต่งงานนะครับสองปีหลังจากที่ผม แก้ไขให้เขานะครับเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้โดนขอแต่งงาน ซึ่ง เราเองก็ปลาบปลื้มกับไปคนไข้ด้วยนะครับ อย่างน้อยงานของเราที่ทำเนี่ย นอกจากเรา จะมีความสุขทางใจแล้วนะครับเนาะคนไข้ก็ได้ความสุขทางกายทางใจ แล้วก็ชีวิตครอบครัวเขากลับไปด้วยเนาะ before after เนาะ แบบนี้ใช้เวลา สอง ปีกลับเป็นแบบนี้ได้ งั้นในรายเมื่อกี้ที่ผมเอาขึ้นมาข้างต้นเนี่ยก็คงไม่ต่างกัน ก็ได้แจ้งคนไข้ไว้ว่า คงต้องใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะเข้าที่นะครับเนาะกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวบังเอิญผมเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ การฉีด Filler เนี่ย ผมไม่ค่อยโอเค ถ้าจะฉีดไปเพื่อปรับโครงสร้างเช่น ฉีดเสริมจมูกฉีดเสริมคางอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะความเสี่ยงมันมีนะครับ แล้วก็เราถูกสอนมาว่าอะไรที่ฉีดเข้าไปแล้วมัน เอาออกมาไม่ได้เนี่ยไม่ควรเข้าไป เหมือนเราขึ้นตึก Empire State นะครับ แต่ไม่มีทางหนีไฟนึกออกไหมครับเนาะงั้นเราถูกสอนให้ ขึ้นที่สูงก็ได้ แต่ต้องมีทางหนีไฟออกนะครับเนาะในการใช้ชิ้นซิลิโคนข้อดีคือว่า ถ้ามีปัญหามันก็ถอดออกได้นะครับ มันก็จะมีรูปแบบหลากหลายนะครับ ของอเมริกาของเกาหลีก็แล้วแต่นิยมว่าชอบแบบไหน นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรผมก็จะเข้าแผลด้านในเนาะ เสริมนะครับ อันนี้คางตัดคางตูดด้วยนะครับ ก็แก้ไขกล้ามเนื้อ mentalis ด้วยนะครับ ก็คางก็สวยงาม คางก็สวยงาม คางตัดก็หน้าละมุนขึ้นในผู้ชายนะครับ สวยงาม คางสั้นก็สวยงาม คางคางใหญ่ไปนะครับ ก็มาแก้ให้เล็กลงเปลี่ยนไซส์นะครับ ก็สวยได้ นะครับเนาะก็ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับสรุปเนาะก็การติดเชื้อของ การฉีด Filler ที่คางมีไหมนะครับมีนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าติดเชื้อ ส่วนใหญ่จะเป็นติดเชื้อตื้นๆ กินยาแก้อักเสบ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็หายแล้วนะครับแต่ในบางราย ที่โชคร้ายเป็นการติดเชื้อขั้นลึกเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องลงไม้ลงมือด้วยการผ่าตัด ตามมาด้วยความพิการเยอะแยะมากๆเลยนะครับเนาะซึ่งการรักษาก็ต้องใช้เวลานานมากๆไม่นับทรัพยากร ที่ต้องสูญเสียนะครับทางด้าน รายได้ทางด้านเงินทองที่ต้องใช้ในการผ่าตัด เวลาใช่ไหมครับสุขภาพจิตคนรอบข้างทุกอย่างมีข้อเสียหมดเลย นะครับเนาะเพราะเนี้ยการ จะเสริมเติมแต่งอะไรกับร่างกายก็ดูดีนะครับดูวัสดุที่ใช้นะครับดูเราว่าเหมาะกับเทคนิคแบบไหนนะครับจะเป็นการฉีดหรือเป็นการผ่าตัดดี ก็ลองเลือกกันดูนะครับแต่ส่วนตัวเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเนาะอย่างที่บอกข้างต้นนะครับเราชอบอะไรที่ใส่แล้วเราออกได้เราทำแต่ถ้าใส่ไปแล้วหลุดไปสลิงไปฉีด Filler แล้วมันดูแลอะไรไม่ได้เลยเนี่ยผมไม่ทำ นะครับ คำถามคือพูดขนาดนี้แล้วหมอชอบ Filler แบบไหนบ้างนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะชอบแบบ ฉีดร่องตื้นๆรอยย่นที่ผิวหนังเป็น deep wrinkle อย่างเงี้ยผมโอเคแต่ถ้าลึกไปกว่านั้นเป็นปรับโครงสร้างอันนี้ผมจะไม่ค่อยอยากให้ทำแหละ มันแพงเกินไปแล้วก็ ผลเสียมันอาจจะน้อยนะครับแต่ถ้ามันเกิดขึ้นมันรุนแรงมากๆนะครับก็ต้องลองชั่งใจดู นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะแยกกันไปนะครับขออนุญาตฝาก DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจของพวกเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวพรรณได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ